สบายดีสบายดีเอฟซีบาแพงเบิส si no, ุขสุคนเดอร์สบายดีวันนี้บาแพงก็สิมาอัปเดตอเนาะปูกระเบื้องแลลวแหละตอนนี้ก็สีใส่ก้อนประตูเนาะกำลังบาแพงกำลังเจาะสีใส่บาแพงก็ไปซื้อมาก่อนประตูสี่กอนมีสองแบบเนาะมีแบบนี้ จะมีแบบนี้มา,พา,พา,พาพแพงห้องมาแพงมาแพงกับสีใสแบบมุนเอานะพี่น้องมาแพงอยู่ห้องนี้แต่บุษยานีเอาพี่น้องลแล้วแลยห้องนี้ก็แลลว็นทีเรียบร้อยนะพี่น้องเพราะว่าต้องรอแห,ง,แหงก่อนนะพี่น้องถ้ายาแนวรูเแลวยาแนวโหลดมันอาจสีขึ้นเสือลา พาปูนบ่ท่านแหงมาแพงกันเลยบ่ทันยาแนวเนาะก่อนอื่นมาแพงก็ขอขบอบุญขอบคุณไปทั้งแม่ละไม่เนาะแล้วก็เอื้อยอัมพรเนาะที่ซอยเรือปูนเอื้อยอัมพรก็ซอยปูนเนะาะทั้งแม่ละไม่กันซอยประตูนี่พี่เนาะขอบ,บุญขอบคุณหลายๆเนาะดีใจแห้งไว้ในกะ แล้วเป็นทีเรียบร้อยเนาะปูกระเบื้องคือว่าเรียบร้อยเลยนอย้องจะหายบุตัวน,นี้ห้อง้องแตง่งน,นี่สิเป็นหงน้องแตงนะพี่น้องเนาะตอนนี้เรียบร้อยแลย้วดีใจลายเพ่งกับ่อได้คอยอัปเดตเนาะคือว่ากระเบื้องบ่พอตอนนี้ก็เลยสในอยหนึ่งเนาะกระเบื่องบ่พอบ่พ่อหากองบ่แพงก็ไปสื่อเพิ่มกันเลยนำเงินของ ไอพอนเนาะขอบมกขอบใจไปทางไอพ่อนหลาเดอร์นําเงินของไอพอนที่เป็นฝากมาหายเนาะว่าตัวได้ขาดตัวได้ขาดตัวได้หาน่องสื่อเติมพนัาบาแพงกะนําสื่อกระเบื้องนำเนาะหากลองมาเติมจะขอบุญขอบคุณ ขอบมุขอบใจบัดสุขสุคนเนาะทั้งแม่ละไม้ทั้งเอือยอัมพรกะดีใจหลายๆเนาะมีผู้ใหญ่ใจดีซอยเรือตลอดต่อไปบะแพงกะมีแล้วยาแนวแลวยังมามีบะแพงกบมีแผนเห็ดยังต่อพี่นเนาะบะแพงกะอยากสาบแอวแอวเรียบเบิร์หงส์เบิ่งหงส์บะแพงบะแพงเสียหง ขายเลยเนาะอืมตัวนี้จะเป็นห้องของเบาแพงเนาะเนะเสงสว่างเข้ามาตัวนี้กะเดาใช้หนองแต่งเบาแสงยาแนวเลยเนาะตัวแหงแล้วบาแพงก็ให้หน้องยาแนวคิดหน้องดีใจหลาย งามละกระเบื้องนี่เย็นเย็นพี่น้องเลยเอามาปูหลุดเย็นอากาศร้อนเขามานังเบมือนเย็นกระเบื่องมันเป็นกระเบื้องเย็นเรียบร้อยเนาะแล้วเรียบร้อยพอเพลงกำลังสีใสก่อน ก่อนประตูบ้านน่ะสิเก็บงานจะคอยเก็บไปทีนีงขึ้นหน่อยแ่อยูนใ่ตันี้คือวัวทันใส่ผมงานวัวท่านใสสิเก็บงานนะพี่น้องเนาะน ไทยแหงมาเพงกาสียาแนวนี่น้องงามเรียบร้อยเนาะดีใจแหงแหงต้นต่อไปเนาะมาเพงกาศีสาบแอวพี่น้องสาบเอวสาบเอวนี่กาสีมาเพงกาสีนำเงินของคุณพ่อสุเนศนาะพี่น้องเนาะ เรือหลังจากเรือขาส้างเรืออยู่สอง0บาทพี่น้องของพอซุเนตเนาะเรือขาส้างมาพงกระสีได้นำมาเติมต่อสาบเอให้แล้วหาต่อไปกะแน่ได้กับหาได้มาแพงกับสิคอยเติมสีพื้นสีนี่มาแพงกะสีคอยเติมเต็มไปทีละน้อยเนาะได้สำนีกะดีใจร้ายเลยพี่น้องเลย ขอขอบุญขอบคุณแม่ละไมหล,ลายเดอ้อกับเอือยอําพรเนาะเมื่อนี่กัปูกระเบื้องกับสำเร็จเสร็จสิน้นเป็นทีเรียบหอยแล้วก็ดีใจลายลาย,ลายแม่กับเอือยซอยเขามาดีใจแห่งเขาห้แม่ละไมกับเอือยอําพรเนาะเขาห้มีแต่ความสุขความเจริญทั้งสุขกายสบายใจเนาะร่ำรวยเงินทองเดอ้อทั้งสองคนเนาะ คอยเสยเลือทีมงานเบาเพลงมาโดยตลอดซอยสุกซอยหนูเนาะาว่าซอยสาวเพลงแม่น้องลิงเนาะแล้วก็สาวพรคุณแม่กับยายอมพรโอ,อ้ยซอยหลายทางพี่น้องซอยเบาเพลงขอให้ล้ำรวยล้ำรวยเด้อแม่กับยายอมพรเนาะแม่ละไมเบาเพลงก็คอยเติมคอยแต่งไปบ้านี้ไดๆสำนึกเบาเพลงก็ดีใจเนาะยัง ี่ได้ไปเรื่อยๆอยู่ดอกพี่น้องเพราะว่าแพงกันยังผมมีเหอนครัวเนาะชิดคอยเติมคอยแต่งไปเรื่อยๆดีใจหฮงเพราะว่าแพงกสกิใส่ก่อนเหมือนในกนสิเก็บงานเนาะต่อไปกสิเป็นยาแนว ใส่ก้อนแล้วก็บำแพงกับสีได้ลงสีเนาะบานประตูบ่ทันแหงพี่น้องตอนซื้อใหม่ๆบ่แพงว่าสีทาสีมันตัดทาบ่ได้มันบ่ทันแหงเนาะก็เลยบ่ได้ทาบานนี้เอามาใส่ใส่แล้วถึงทานี่ทาหยางพี่เนี่ยยันเปื่อนหยันเลอะบ่ทันทาสีเนาะบแพงกับสีลงสีสลลกแบบบานหน้าต่าง สำเร็จเสร็จสิ้นปูกกระเบื้องปูนปูนกระเรียอ,อยู่สองกระสอบเนาะเนองปูนกระเรียอ,อยู่สองกระสอบกระเบื้องตัวถี่เอาแพงสื่อมาเพิ่มเติมกระเรียอ,อยู่กล่องหนึ่งเนาะขอขอบุญขอบคุณหลายๆเด้อทั้งแม่ละไมะ่เนาะกระเบื้องอมพรปูนทีือนี้มาแพงกสิสนนำมา มาสาบสายแอลนี่พี่น้องสอบสอบแอลถามมันขาดมาแพงกับสิได้สื่อเพิ่มเนาะสื่อปูนมาเพิ่มอารสิบไลายสอบเนาะพี่น้องมาแพงมาจักสี่สอบเนาะสี่ก็สอบหนาสิพอสาบแอลสาบไปฝั่งพุนสาบแอลแล้วก็แต่งบัว ประมาณสีกับสอบเนาะ่าบน,นาน,นาปันใดีใจหลายส่วนสีนี่บะเพงก็ซื้อมาแล้วสีทาแอลเนาะกระเบื้องก็เลืออยู่กล่องหนึ่ง กันเรือยุกองหนึ่งเนยงพอแพงกับสีเก็บไหวเถิดเตะปูออกไปอีกเนาะก็ขอขอบุญขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนแล้วก็ f เอฟซีทุกคนเนาะทางคุณพอ่อคุณแม่อว่อาจ,จะเป็นพ่อสุนเนศเนาะทางประเทศไทยแม่ละไมและะ้วก็ใ่อมพรไอพรเนาะ เลก่กาคุณแม่ใจดีทางสิงคโปร์ขอบ,บุญขอบคุณบัตสุขสุคนเด้อที่คอยให้กำลังใจแหล่าซอยเรือเนาะที่แน่แนก็คือแม่ละไม่กับเบือแอมพอนเนาะให้เบาแพงได้กระเบือง,งามงามเหมือนนี้กับบานประตูง,งามงามเนาะแล้วก็ได้ปูนมาติดกระเบืองดีใจ

รอให้แฮงบ่แพงก็สิได้ยาแนวนะพี่น้องเนาะว่ายาตอนนั้นบ่แฮงนี่ย่านเสือลาปูนบ่แฮงทั้งพื้นมันสิเป็นเสือลาเลยบ่ทันได้ยาแนวมืฮอดบ่แพงก็สิขอจบคลิปไว้ซํานี้เนาะจังได๋กบ่แพงกก่อนจบคลิปกสิขอวใสให้พเนาะทั้งแม่ละมกับเอื้อยอพรหลายๆเด้อเนาะที่ยเือเข้ามาข้างนี เป็นกับเบื้องกับปูนเนาะทั้งสองคนก็ขอให้เอือยกับแม่อยู่ดีมีแหงสุขภาพเข็มแข็งหาเงินหาคำกับให้มนันให้ลำให้รวยเด้อแม่ละไม่กับเอือยอัมพรเนาะตุกกระบมียังตอบแทนยังตอบแทนแม่กับเอือยแหละนอกจากขอบบุญขอบคุณเล,ยลายๆให้อยู่ดีมีแหงสุขกายสบายใจเนะเาะอ้ามอนประเพณีสิค่าวคคำว่าสบายดีสบายดี